รายการเสียงธรรมต่อไปนี้ ขอเสนอเรื่องทานบารมี จากผลงานเขียนของอาจารย์พรรัตนสุวรรณ หนังสือเรื่องทานบารมีนี้ เป็นหนังสือที่อาจารย์พรรัตนสุวรรณได้เขียนขึ้นเพื่อเป็นหนังสือสคส.ปีพุทธศักราช 2533 และในโอกาสที่อาจารย์พร ได้เห็นพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ซึ่งได้ทรงประทานให้กับที่ประชุมพุทธสมาคมทั่วประเทศครั้งที่ 36 ที่พุทธสถานจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2532 ดังที่อาจารย์พรได้กล่าวไว้ในคำนำในการพิมพ์ครั้งแรกดังต่อไปนี้ หนังสือเรื่องทานบารมี ที่ได้เขียนขึ้นมาในครั้งนี้ ก็เพื่อเป็นหนังสือสคส.สำหรับปี 2533 และที่ได้เลือกเรื่องนี้ ก็เพราะได้เห็นพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ซึ่งได้ทรงประทานให้กับที่ประชุมพุทธสมาคมทั่วประเทศครั้งที่ 36 ที่พุทธสถานจังหวัดเชียงใหม่เมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน 2532 จากพระราชดำรัสอันนี้ ทำให้ข้าพเจ้าได้น้อมระลึกถึงพระบารมีที่พระองค์ได้ทรงบำเพ็ญมาตลอด ตั้งแต่ทรงเสวยราชจนตราบเท่าทุกวันนี้ และเป็นที่ประจักษ์ชัดแก่ปวงชนชาวไทยทั่วประเทศ พระบารมีของพระองค์ได้ทรงปกป้องคุ้มครองชาติไทยให้มีเอกราชมีอธิปไตยมีความปลอดภัยมีความร่มเย็นเป็นสุข ถึงแม้ว่า คนส่วนใหญ่จะมีความยากจนเดือดร้อนด้วยภัยต่างๆอยู่บ้าง แต่ถึงกระนั้นก็ไม่ร้ายแรงถึงกับจะอยู่กันไม่ได้เลย และในเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน ตลอดทั้งประเทศอื่นๆ ที่เขาไม่ได้มีพระมหากษัตริย์เหมือนกับเราแล้วยิ่งเห็นได้ชัดว่า เพราะพระบารมีปกเกล้าแท้ๆ ปวงชนชาวไทยจึงมีความร่มเย็นเป็นสุข มีความปลอดภัยมีเอกราชมีอธิปไตย และอีกประการหนึ่ง จากพระราชดำรัสที่พระองค์ได้รับสั่งไว้นั้น ได้ทรงชี้ให้เห็นถึงต้นเหตุแห่งปัญหาของความทุกข์ยากลำบาก ตลอดทั้งภัยพิบัติต่างๆว่าเกิดขึ้นมาเพราะอะไร ซึ่งเมื่อกล่าวโดยสรุปก็คือ เป็นเพราะคนไทยส่วนใหญ่เห็นผิดเป็นชอบ ไม่มีการสละประโยชน์สุขส่วนตนเพื่อประโยชน์สุขของคนอื่น มีแต่จะก่อกรรมทำเข็ญให้เกิดความทุกข์ยากลำบากแก่คนอื่นและแก่ส่วนรวมของประเทศชาติ เพราะความเห็นแก่ตัว ถ้าหากคนทั้งหลายจะละความเห็นผิดเป็นชอบ และคิดเสียสละเพื่อประโยชน์สุขของคนส่วนรวมแล้ว ประเทศไทยก็จะเป็นประเทศที่อยู่กันอย่างเป็นสุข อยู่กันอย่างอุดมสมบูรณ์ และจะปราศจากภัยพิบัติทุกอย่างด้วย ข้าพเจ้ามีความเห็นว่า ถ้าคนไทยทั้งหลาย จะได้มีโอกาสศึกษาถึงเรื่องทานบารมี ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนไว้ให้เข้าใจโดยทั่วๆไปกันบ้างแล้ว อันนี้ก็จะก่อให้เกิดประโยชน์แก่สังคมเป็นอย่างยิ่ง และอีกอย่างหนึ่ง ปวงชนชาวไทยทั้งประเทศก็ได้เห็นประจักษ์ชัดแล้วว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราทั้งหลายนั้น ได้ทรงบำเพ็ญทานบารมีมาตลอด โดยไม่ได้ทรงเห็นแก่ความเหนื่อยยากลำบากส่วนพระองค์เลย พระองค์ทรงนึกถึงแต่จะช่วยประชาชนของพระองค์ให้อยู่เย็นเป็นสุขและมีความปลอดภัย เรามีตัวอย่างมหาราชผู้เป็นเสมือนหนึ่งพระโพธิสัตว์ที่ได้ทรงบำเพ็ญทานบารมีว่ามีอานิสงส์อย่างไร ฉะนั้น เมื่อมาได้ศึกษาถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ได้ตรัสไว้ในเรื่องนี้ประกอบด้วยแล้ว อย่างน้อยก็จะทำให้บุคคลทั้งหลาย ซึ่งเปรียบเสมือนหนึ่งดอกบัวที่อยู่เหนือน้ำหรืออยู่เสมอผิวน้ำหรืออยู่ใต้น้ำเพียงเล็กน้อยนั้น เมื่อได้รับแสงอาทิตย์คือคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ดอกบัวเหล่านี้ก็จะบานขึ้นมา นั่นหมายถึงว่า สังคมในปัจจุบันถึงแม้ว่าจะมืดมนไปบ้างก็จริง แต่ก็ไม่ถึงกับสิ้นหวัง คนที่เปรียบเหมือนดอกบัวที่พอจะบานได้นั้น ความจริงก็มีอยู่ไม่น้อย แต่เป็นเพราะว่า เขาเหล่านี้ยังไม่ได้รับสัมผัสจากแสงพระอาทิตย์ คือคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างถูกต้องเท่านั้น เขาเหล่านี้จึงได้มืดมนตามคนส่วนใหญ่ไปบ้าง คำเตือนของในหลวง พร้อมทั้งได้ทรงชี้ให้เห็นถึงวิธีการแก้ไข ดังที่พระองค์ได้ตรัสไว้ในที่ประชุม พุทธสมาคมทั่วประเทศครั้งนี้ นับว่าพระองค์ได้ทรงชี้แนะถึงวิธีการแก้ปัญหาไว้ให้อย่างดีที่สุดแล้ว ขอให้เราทั้งหลายช่วยกันดำเนินการตามวิธีที่พระองค์ได้รับสั่งไว้ในครั้งนี้เท่านั้น ปัญหาทุกอย่างก็จะแก้ไขได้หมด การที่ข้าพเจ้าได้เขียนเรื่องทานบารมีเพื่อเป็นหนังสือส่งความสุขปีใหม่ สำหรับในปีพุทธศักราช 2533 ก็ด้วยเหตุผลดังที่ได้พรรณนามานี้แล พรรัตนสุวรรณ 18 ธันวาคม 2532 เรื่องทานบารมี บทที่ 1 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงสังคมวิกฤต เห็นผิดเป็นชอบ เตือนให้ละสิ่งชั่วค้ำจุนส่วนรวม ในหลวงทรงวิตกสังคมเปลี่ยนแปลง กลับยอมรับสิ่งที่เคยเป็นความชั่วความผิด ปฏิบัติกันแบบไม่สะดุ้งสะเทือนจนเกิดปัญหา ทำให้ชีวิตมืดมน เตือนชาวพุทธละสิ่งชั่วเพื่อค้ำจุนส่วนรวม สัมมนาใหญ่สมาคมพุทธศาสนา เรียกร้องพรรคการเมืองรัฐบาลให้เอาใจใส่ศาสนามากขึ้น เมื่อเวลา 9 นาฬิกา วันที่ 18 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2532 ที่พุทธสถานเมืองเชียงใหม่ มีการประชุมสมาคมพุทธศาสนาทั่วราชอาณาจักรครั้งที่ 36 ในการเปิดประชุม นายประภาสอวยชัยนายกสมาคมพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย อัญเชิญพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งพระราชทานเป็นพิเศษในการประชุมครั้งนี้ มีเนื้อความว่า ข้าพเจ้ายินดีด้วยที่สมาคมพุทธศาสนาทั้งหลาย มาประชุมหารือกันด้วยเรื่องพุทธศาสนากับความเปลี่ยนแปลงของสังคม การเปลี่ยนแปลงอย่างหนึ่งที่น่าวิตกคือ ทุกวันนี้ความคิดอ่านและความประพฤติหลายๆอย่าง ที่แต่ก่อนถือว่าเป็นความชั่วความผิด ได้กลายเป็นสิ่งที่คนในสังคมยอมรับ และพาการประพฤติปฏิบัติโดยไม่รู้สึกสะดุ้งสะเทือน จนทำให้เกิดปัญหา และทำให้วิถีชีวิตของแต่ละคนมืดมนลงไป ข้าพเจ้าเห็นว่าเป็นหน้าที่ของชาวพุทธจะต้องร่วมมือกันแก้ไขอย่างจริงจัง แต่ละท่านแต่ละฝ่ายต้องยึดหลักการให้มั่นคง ที่จะไม่ทำสิ่งใดๆที่ชั่วที่เสื่อม ต้องกล้าและบากบั่นที่จะทำในสิ่งที่เป็นความดี ความถูกต้องและความเป็นธรรม เพื่อให้ผลความประพฤติดีปฏิบัติชอบบังเกิดเพิ่มพูนขึ้น และค้ำจุนส่วนรวมไว้ไม่ให้เสื่อมทรุดลง หากให้กลับฟื้นคืนดีได้เป็นลำดับ จึงขอฝากไว้เป็นหัวข้อในการประชุมด้วย พระดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ดังที่ได้นำมาลงไว้ในหนังสือเล่มนี้ จะเห็นได้ชัดว่า พระองค์ทรงเข้าใจสภาพแห่งสังคม ของพระสกนิกรของพระองค์ในปัจจุบันนี้อย่างไร ถึงแม้จะเป็นพระดำรัสสั้นๆก็จริง แต่ก็ทำให้เข้าใจถึงสภาพสังคมในปัจจุบันนี้ได้ทั้งหมดอย่างแจ่มชัดมาก และได้แลเห็นถึงความวิตกห่วงใย ของพระองค์ที่มีต่อพระสกนิกรเพียงไร และนอกจากนี้ เรายังเห็นได้ชัดอีกว่า ปัญหาความยุ่งยากตลอดทั้งความเดือดร้อนนานาประการที่นับวันแต่จะมีมากขึ้นนั้น มีสาเหตุมาจากอะไรและจะแก้ไขอย่างไร นับว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราทั้งหลาย ทรงมีพระปรีชาญาณแหลมคม ทรงมองเห็นปัญหาต่างๆได้ทะลุปรุโปร่ง และเป็นการแน่นอนว่า ถ้าไม่แก้ไขปัญหาเรื่องเห็นผิดเป็นชอบของคนทั้งหลาย ให้ลดน้อยถอยลงไปได้แล้ว ปัญหาต่างๆที่จะนำความทุกข์ยากลำบากมาสู่ประชาชนนั้น ก็นับวันจะทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆด้วย นอกจากนี้ ยังมีทัศนคติของบรรดาพระเถระ และท่านผู้รู้อีกหลายท่าน จากทัศนคติของท่านเหล่านี้ก็เห็นได้ชัดว่า ปัญหาสังคมได้เกิดขึ้นเพราะอะไรและควรจะแก้ไขอย่างไร ซึ่งในเมื่อกล่าวโดยสรุปแล้วก็คือ ทำอย่างไรจึงจะแก้ความเห็นผิดเป็นชอบ หรือพูดอีกนัยหนึ่งคือสิ่งที่เป็นความชั่วแต่กลับเห็นเป็นความดีเห็นผิดเป็นถูก หรือพูดอีกนัยหนึ่งว่า ทุกวันนี้ คนส่วนใหญ่เกือบจะทั้งโลก มีค่านิยมที่ผิดในเรื่องต่างๆกันมากมาย นี่คือปัญหาใหญ่ และทางที่จะสามารถแก้ไขได้ก็มีอยู่ทางเดียว คือต้องอาศัยคำสอนในทางศาสนาเท่านั้น ทางอื่นไม่มี แต่ปัญหาสำคัญก็มีอีกว่า ทุกวันนี้คำสอนในทางศาสนาไม่ว่าจะเป็นพุทธศาสนาหรือศาสนาอื่น ไม่มีอิทธิพลต่อคนทั้งหลายเหมือนในสมัยก่อน ถ้าจะพึงมีอยู่บ้างก็คือ คนที่มีพื้นในทางจิตใจดีมาก่อน ซึ่งเมื่อพูดตามหลักพุทธศาสนาก็คือ ต้องเป็นคนที่เคยมีบารมีมาแล้วตั้งแต่ในอดีตชาติ เช่น คนใดถ้าในชาติก่อนไม่เคยถือศีลได้เลย ไม่ว่าข้อไหน คือไม่เคยบำเพ็ญศีลบารมีมาตั้งแต่ชาติก่อน มาในปัจจุบันนี้ ก็เป็นการยากมากที่จะสอนหรืออบรมให้คนเหล่านี้มีศีลธรรม หรือแม้จะใช้วิธีบังคับอย่างไร ก็เป็นการยาก ที่จะให้คนที่ไม่มีพื้นในเรื่องศีลมาเลยนี้ให้ถือศีลได้ในปัจจุบัน และแม้ในข้ออื่นๆเช่นในเรื่องทานบารมีเนกขัมมะบารมีสัจจะบารมีเป็นต้นก็เช่นเดียวกัน คือถ้าคนไหนไม่เคยมีพื้นในเรื่องทานบารมี มาตั้งแต่อดีตชาติแล้ว ก็เป็นการยากมาก ที่จะสอนคนเหล่านี้ให้เป็นคนมีนิสัยเสียสละให้รู้จักทำบุญให้ทาน และถ้าไม่มีพื้นในเรื่องเนกขัมมะบารมีมาก่อน ก็เป็นการยาก ที่จะสอนให้คนเหล่านี้สนใจฝึกสมาธิเจริญวิปัสสนาหรือชักชวนให้เข้าวัด ถ้าไม่เคยมีพื้นในเรื่องสัจจะบารมีมาก่อน ก็เป็นการยาก ที่จะสอนคนเหล่านี้ให้เป็นคนมีสัจจะ อย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นขอได้โปรดเข้าใจว่า คนที่มีนิสัยใจบุญเป็นคนชอบอยู่ในศีลในธรรมนั้น บุคคลเหล่านี้ล้วนแต่ได้เคยสร้างบุญบารมีในเรื่องนั้นๆมาแล้วทั้งสิ้น อันหนึ่ง ใครจะขอให้เข้าใจไว้อีกอย่างหนึ่งว่า ถ้าโลกในปัจจุบันนี้ โดยส่วนรวมยังเลวร้ายอยู่เรื่อยๆเช่นนี้ ภัยพิบัติต่างๆรวมทั้งความอดอยากทุพพิกภัยและภัยธรรมชาติอื่นๆก็จะมีมากขึ้น ขอให้สังเกตว่า คนที่ได้ดีมั่งมีเงินทองหรือใหญ่โตมีอำนาจมากแค่ไหนก็ตาม ถ้าสิ่งที่เขาได้นั้น ส่วนใหญ่ได้มาจากการเห็นผิดเป็นชอบ คิดอยู่แต่ว่า ทำอย่างไรจึงจะมีเงินมากๆมีอำนาจมากๆแล้วก็ใช้เงินและอำนาจเหล่านี้ไปในทางปรนเปรอความสุขทางเนื้อหนังให้มากขึ้น คนเหล่านี้แม้จะมีเงินมีอำนาจมีเกียรติใหญ่โตแค่ไหนก็ตามก็ใช่ว่าคนเหล่านี้จะมีความสุขจริงๆถ้าเรามองแต่ภายนอกเราจะเห็นว่าเขามีความสุขมีความอุดมสมบูรณ์ แต่ข้างในจริงๆของคนนี้จะมีปัญหาต่างๆมากมาย คนที่ใกล้ชิดกับคนเหล่านี้จริงๆเท่านั้นจึงจะรู้ว่า คนเหล่านี้ไม่มีความสุขจริงๆเลย มีแต่ความสุขชั่วคราวเท่านั้น และคนที่มั่งมีเหล่านี้ เขาก็มักจะเก็บความทุกข์ของตัวเองมิให้คนอื่นเห็น ฉะนั้น คนส่วนใหญ่จึงได้เห็นผิดเป็นชอบ และมีค่านิยมที่ผิดผิดมากมายหลายเรื่อง คนที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บเป็นโรคเรื้อรังรักษาไม่หายนั้น เราก็เห็นอยู่แล้วว่า ถึงแม้จะมีเงินมากมายสักเพียงไรตราบใดที่ร่างกายยังเป็นโรคอยู่ เงินก็ช่วยให้มีความสุขจริงๆไม่ได้ เพียงแต่ช่วยบรรเทาความทุกข์ทรมานให้น้อยลงได้บ้างเท่านั้น และจะเทียบกับคนจนซึ่งพอมีพอกินไม่ถึงกับร่ำรวย แต่มีสุขภาพทางร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ดี เราก็จะเห็นว่า คนจนที่ว่านี้มีความสุขยิ่งกว่าเศรษฐีขี้โรคนั้นแน่นอน ข้อนี้ฉันใด คนที่มีจิตใจชั่วร้าย เต็มไปด้วยความโลภความอยากได้ไม่มีสิ้นสุด มีแต่ความเห็นแก่ตัวมีใจดำอำมหิต จะทำอะไรไม่ค่อยได้นึกถึงความทุกข์ยากลำบากที่จะเกิดขึ้นแก่คนอื่นเพราะการกระทำของตนเอง คนประเภทนี้ก็เปรียบได้กับคนที่เป็นโรคเรื้อรัง ฉะนั้นถึงแม้เขาจะมั่งมีสีสุขสักเพียงไรก็ตาม แต่ก็มีความสุขเทียบกันไม่ได้กับคนจน ที่มีจิตใจสะอาด เป็นคนมีเมตตากรุณาเป็นคนมีคุณธรรม คนทุกวันนี้ เมื่อคิดจะสร้างตัวสร้างฐานะให้ดีขึ้น เขาก็จะคิดแต่เพียงว่า ทำอย่างไรเขาจึงจะมีรายได้ดี มีอำนาจมีชื่อเสียง และวิธีการของคนในปัจจุบันก็คือ เขาจะเริ่มต้นด้วยการลงทุนเรียนหนังสือ หาวิชาความรู้ ในอันที่จะนำไปประกอบอาชีพให้ได้มากที่สุด และให้ดีที่สุด เพื่อจะให้มีรายได้ดีที่สุดเท่าที่เขาจะพึงทำได้ เพราะจุดมุ่งหมายของการดำเนินชีวิต ส่วนใหญ่จะไปอยู่ที่เงินอำนาจเกียรติและกาม และในการกระทำทุกอย่างนั้น เขาก็ไม่ค่อยจะคำนึงถึงในเรื่องศีลธรรมเท่าไหร่นัก จะเป็นวิธีไหนก็ได้ จะเป็นบาปกรรมอย่างไรก็ได้ ขอให้ได้เงินได้สิ่งที่เขาต้องการก็แล้วกันเป็นอันใช้ได้ ความเห็นผิดเป็นชอบเห็นชั่วเป็นดี เกิดขึ้นก็เพราะเขามีจุดหมายในการดำเนินชีวิตกันแบบนั้น อันนี้แหละคือภัยที่ใหญ่หลวง สิ่งที่ในหลวงทรงวิตกห่วงใยก็คือเรื่องนี้ และพระองค์ทรงหวังว่า ทางศาสนาจะสามารถช่วยคลี่คลายปัญหาเหล่านี้ได้ เพราะเหตุนี้พระองค์จึงได้ตรัสเช่นนั้น แต่อย่างไรก็ดี ข้าพเจ้าก็ได้กล่าวมาแล้วว่า เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะทุกวันนี้ศาสนาต่างๆไม่ค่อยมีอิทธิพลต่อคนในโลกเท่าไหร่นัก พูดง่ายๆก็คือ คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยเชื่อคำสอนในทางศาสนา ฉะนั้นปัญหาสำคัญจึงอยู่ที่ว่า จะเริ่มต้นสอนศาสนากันอย่างไร จึงจะทำให้คนทั้งหลายเกิดศรัทธาเลื่อมใส และยินดีปฏิบัติตามหลักศาสนา อันหนึ่ง ข้าพเจ้าก็ได้กล่าวมาแล้วว่าการที่จะสอนให้คนไหนมีศีลธรรมนั้น เขาจะต้องมีพื้นในเรื่องนั้นๆมาตั้งแต่ชาติก่อน คือต้องเคยสร้างบารมีในเรื่องนั้นๆมาแล้ว ขอให้สังเกตว่า ครั้งแรกพระพุทธเจ้าทรงคิดว่า จะไม่ทรงสอนศาสนาให้กับใครๆ เพราะพระธรรมที่พระองค์ตรัสรู้ ซึ่งเป็นทางที่จะทำให้สัตว์โลกพ้นทุกข์ได้จริงๆนั้น เป็นธรรมที่ลึกซึ้งมาก สัตว์โลกเข้าใจยากมาก เป็นธรรมทวนกระแสของสัตว์โลก แต่ในเมื่อพระองค์ทรงพิจารณาอีกครั้งหนึ่งก็เห็นว่า สัตว์โลกทั้งหลายที่มีธุลีคือกิเลสในดวงตาน้อยนั้นมีอยู่ คนในโลกเปรียบได้กับดอกบัวสี่เหล่า คนที่สามารถจะตรัสรู้ในธรรมที่พระองค์ตรัสสอนนั้นมีอยู่ ถ้าหากพระองค์ไม่ตรัสสอน คนเหล่านี้ก็จะเสียประโยชน์อันยิ่งใหญ่ไป ครั้นแล้ว พระองค์ก็ได้ทรงตั้งปณิธานในอันจะสอนศาสนา จนกว่าศาสนาของพระองค์จะเป็นปึกแผ่นแน่นหนามั่นคง สามารถสืบต่อไปนานนับเป็นพันๆปี จึงจะทรงปรินิพพาน เพราะฉะนั้นขอให้สังเกตว่า คนที่สามารถจะรับฟังคำสอนของพระพุทธองค์ แล้วเกิดศรัทธาปสาทะ และยินดีปฏิบัติตามคำสั่งสอนนั้น แม้ในปัจจุบันนี้ก็มีอยู่มาก ขอให้เริ่มต้นเผยแพร่คำสอนให้ถูก ขอให้ดำเนินตามหลักการสอนซึ่งพระองค์ได้ทรงแสดงไว้แล้ว คือเรื่องทศพลญาณ และเรื่องนี้ข้าพเจ้าก็ได้เขียนอธิบายไว้แล้ว ขอให้อ่านจากหนังสือเรื่อง หลักการฝึกสมาธิและเรื่องทศพลญาณ ซึ่งข้าพเจ้าได้เขียนไว้นานแล้ว ประเด็นสำคัญอีกอย่างก็คือ ผู้ที่จะทำการสอนหรือผู้ทำการเผยแพร่ศาสนานั้น จะต้องเป็นบุคคลที่มีความรอบรู้ในคำสอนของพระพุทธเจ้าจริงๆ พร้อมทั้งสามารถที่จะให้ความกระจ่างในปัญหาต่างๆที่เขาสงสัยได้ และจะต้องเป็นบุคคลที่คนทั้งหลายมีศรัทธาในตัวผู้สอนด้วย อันนี้สำคัญมาก ถ้าเริ่มต้นกันให้ถูกทางแล้ว การสอนศาสนาจะต้องได้ผลอย่างแน่นอน และอย่าลืมว่า ครั้งแรกอย่ามุ่งเอาปริมาณ แต่ให้มุ่งเอาคุณภาพ คือสอนให้ได้ผลเสียก่อน ทำนองเดียวกับพระพุทธเจ้าทรงเริ่มสอนพระปัญจวัคคีย์ก่อนฉะนั้น ต้องทดสอบให้รู้แน่นอนเสียก่อนว่า สอนอย่างไรจึงจะได้ผล และเรื่องที่จำเป็นจะต้องสอนมีอะไรบ้าง อันนี้ต้องเตรียมไว้ก่อน แล้วต่อไปเราก็จะได้คนที่จะมาช่วยสอนช่วยเผยแพร่ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยวิธีนี้ การแก้ปัญหาสังคมที่คนส่วนใหญ่เห็นผิดเป็นชอบ เห็นชั่วเป็นดีก็จะค่อยๆหมดไป และอีกอย่างหนึ่งอย่าลืมว่า จะสอนคนทั้งหมดให้กลับใจเป็นคนดีนั้นเป็นไปไม่ได้ ให้หวังผลแต่เพียงว่า เราจะค่อยๆเพิ่มคนที่เป็นสัมมาทิฏฐิให้มากขึ้น และให้มีอิทธิพลเหนือคนที่เห็นผิดเป็นชอบ ขอให้สังเกตว่า ในสมัยครั้งพุทธกาล เมื่อพระพุทธเจ้าทรงเทศนากลับใจกษัตริย์ที่ไม่ตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรม ให้เป็นกษัตริย์ที่ตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรม กลับใจคนที่เป็นเศรษฐีขี้เหนียวเห็นแก่ตัวขูดรีดเอาเปรียบคนยากจนให้เป็นคนใจบุญ กลับใจนักรบผู้เหี้ยมโหดให้เป็นคนมีคุณธรรมเพียงไม่กี่คน แต่ผลที่เกิดแก่สังคมนั้นมีมากมาย ขอให้พยายามทำงานเผยแพร่ศาสนาให้ได้ผล เหมือนอย่างที่พระพุทธเจ้าและพระอรหันตสาวกได้เคยทำมาแล้ว ถึงแม้ว่าในปัจจุบันจะไม่ได้ผลถึงขั้นสูงสุด เหมือนสมัยครั้งพุทธกาลก็ไม่เป็นไร เพียงแต่พยายามสอนให้คนส่วนใหญ่กลับใจเลิกเห็นผิดเป็นชอบเลิกเห็นชั่วเป็นดี เพียงเท่านี้ก็ได้ผลมากมายแล้ว และไม่เหลือวิสัยที่จะพึงทำได้ แม้ในปัจจุบันนี้ ขอให้เริ่มต้นกันให้ถูกทางเท่านั้น